สวัสดีนะคะ สวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะมาถ่ายคลิป น้องแหวนทองนอนตอนสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วนะคะ ปกติน้องแหวนทองจะไม่ค่อย ไม่นอน จะนอนดึกนะคะ แต่วันนี้ดูเหมือนจะนอนเร็วกว่าทุกวันนะคะ น่าจะได้กิน อิ่มนะคะกินผลไม้ วันนี้เขากินแตงด้วยค่ะ กินแตงกวาแต่กินไม่เยอะนะคะ กินประมาณสามสี่ลูก แต่เขากินหญ้าเยอะนะคะ กินหญ้า เริ่มกินหญ้าได้เยอะแล้วนะคะ <coughs> แม่ควานสังเกตดูว่าช่วงนี้เขากินหญ้าได้เยอะมาก นะคะ นี่ค่ะ มาชม คลิป ประมาณสองทุ่ม เกือบสามทุ่มนะคะ แม่ซากุระก็ยังไม่นอนนะคะ จะเป็นช้างที่นอนดึกมากนะคะ ค่ะ ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไฟโซลาร์เซลล์ไม่ค่อยจะ สว่าง เป็นแสงสว่างอ่อนๆนะคะ ไฟจะอ่อนมาก แม่พังวงศาก็โยกอยู่นะคะ ยังไม่นอนนะคะ มองเห็นไหมคะ ชัดไหมคะ ไม่ค่อยจะชัดนะคะ มุมมืด เก้าวงศาไม่ชัดเลยนะคะ ไม่ค่อยจะเห็น ไม่เห็นเลยค่ะ มืดมาก หลับแล้วค่ะ ตัวเล็กหลับแล้วค่ะ เหลือแต่แม่ ซากุระ หลับสนิทเลยนะคะ ขนาดแม่ร้องเสียงดัง ไม่ยอมตื่นเลยนะคะ ใส่น้องจะ พอดีให้แม่เขากินยาบำรุงที่คุณหมอ เอาที่มา ตรวจสุขภาพของป้าวงศาแล้วให้เป็นยาบำรุงแม่ควานก็เลยให้กินไปสิบเม็ด แล้วก็แคลเซียมอีกห้าเม็ด ค่ะ น้องก็กินนมแม่ก็เท่ากับได้กิน ได้รับ ยาที่ให้แม่เขากิน เพราะเขายังกินนมอยู่นะคะก็เลยทำให้เขา หลับ ง่ายนะคะ ใส่เอายาใส่กับกล้วยแล้วก็ให้แม่พังซากุระกินนะคะ เพิ่งให้กินเมื่อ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 วานค่ะเมื่อวานตอน ประมาณทุ่มกว่าๆนะคะตอนกลางคืน ให้กินยาบำรุง นี่ค่ะ แม่ซากุระจะนอนดึกมากนะคะจะถ่ายคลิปก็ ประมาณ ถ้าอย่างเร็วก็ประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะนอนตีสามตีสี่ ตีสี่ตีห้า นอนสองสามชั่วโมงนะคะ แม่ซากุระ เย่ จะร้องอะไรนักหนาเนาะ ลูกนอนอยู่เดี๋ยวตื่น นะคะจะเอางวงวางไว้บน ลูก ปกป้องลูกนะคะ อ่า ขออะไรอะไรมา ทำอันตรายลูกนะคะสัญชาตญาณของช้าง ตอนกลางคืนนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ ช่องพังซากุระพันลึกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ